สวัสดีปีใหม่ค่ะ Happy New Year สองพันยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลัคนาราศีมีน การเงิน การงาน โชคลาภ สุขภาพ และความรัก ลัคนาราศีมีนนั้นมีดาวพฤหัสบดีเป็นดาวตนุลักษ์นะคะ ซึ่งมีรูปร่างลำตัวแบนค่อนข้างท้วม ผิวขาวเหลืองในตาพอง ถ้าดูเผินๆจะหลีเล็ก ชอบสมาคม ชอบโอ้อวด ลี้ลับ มีแผนการลับอยู่ในใจ มักจะมีคู่หรือคนรักสองคน สนใจเรื่องของโชคลาภ ใจรวนเร ขาดความรอบคอบ ซึ่งดาวพฤหัสบดีนั้นมีสองภพเรือนก็คือภพตัวตนตนุลักษ์และก็กัมมะ ในช่วงจังหวะตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาแล้วนะคะ ดาวพฤหัสบดีได้เริ่มเป็นเกษตราธิบดีมีความเข้มแข็งมีความมั่นคงมาจนถึงประมาณเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ช่วงจังหวะปีที่ผ่านมานั้นในช่วงของกรกฎาคมจนถึงธันวาคม ดาวพฤหัสบดีเดินถอยหลังทำให้ตัวตนของชาวลัคนาราศีมีนมีความอ่อนล้า การงานของชาวลัคนาราศีมีนก็ไม่ค่อยมีความเข้มแข็งไม่ค่อยมีความมั่นคง แต่หลังจากวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นเอ่อหกสิบห้า เป็นต้นไปนั้น ก็จะมีความเข้มแข็งมีความมั่นคงในเรื่องของตัวตนและเรื่องของการงานนะคะถ้าชาวลัคนาราศีมีนนั้นทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องของออนไลน์ เรื่องของเอ่อเกี่ยวกับการริเริ่มอะไรใหม่ๆในเรื่องของการติดต่อสื่อสารในโลกของโซเชียลมีเดีย ก็จะเกิดการเงินและลาภผลให้กับชาวลัคนาราศีมีน เนื่องจากดาวพระศุกร์นั้นนะคะ ซึ่งเป็นภพสัจชะก็จะเดินเข้าสู่ราศีมังกรในวันที่หนึ่งมกราจนถึงวันที่ยี่สิบห้ามกราคมอยู่ในภพลาภะ การติดต่อสื่อสารการเจรจาการพูดคุยจะนำมาซึ่งลาภผลให้กับชาวลัคนาราศีมังกร แล้วก็ดาวพระศุกร์อีกภพเรือนหนึ่งก็คือดาวมรณะ มรณะหมายถึงการเดินทางไกลหรือการทำงานออนไลน์นั่นเองนะคะ หรือลักษณะการทำงานที่เป็นจ็อบๆที่สิ้นสุดเป็นโครงการระยะสั้นๆ หรือการเดินทางก็จะก่อเกิดซึ่งลาภผลให้กับชาวลัคนาราศีมีนนะคะแต่ช่วงจังหวะนี้วันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบหกมกราคมนั้น ดาวพระศุกร์ไปอยู่ในเรือนลาภะ ซึ่งมีดาวพระเสาร์เป็นเจ้าของเรือน ดาวพระศุกร์กับดาวพระเสาร์นั้นเป็นดาวคู่เสี้ยนศัตรูกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการที่อาจจะมีปัญหาอุปสรรคในเรื่องของการติดต่อสื่อสาร ในเรื่องของการทำงานเกี่ยวกับโลกออนไลน์ ก็ขอให้ระมัดระวังนิดนึงนะคะแล้วเดี๋ยวช่วงวันที่ ยี่สิบห้า เป็นต้นไปนั้น ดาวพระศุกร์ก็จะย้ายเข้าสู่ภพวินาศนะ ซึ่งก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการติดต่อทางถิ่นต่างแดนต่างประเทศ หรือการทำงานอยู่เบื้องหลัง ปิดบังซ่อนเร้นก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ หรืออาจจะเป็นการลักษณะว่า การติดต่อสื่อสารอาจจะสร้างความเสียหายให้กับชาวลัคนาราศีมีนก็ได้ด้วยในช่วงของวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม เนื่องจากดาวพระเกตนั้นนะคะก็ได้ย้ายเข้าสู่ราศีตุลในภพมรณะวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไปเหมือนกันนะคะก็จะทำให้มากระตุ้นในเรื่องของความเจ็บป่วยอาจจะมีความเจ็บป่วยหรือเรื่องของการเดินทางหรือเรื่องของการทำงานมากขึ้นก็ได้ด้วยเช่นกันก่อเกิดซึ่งรายได้หรือก่อเกิดซึ่งรายจ่ายให้กับชาวลัคนาราศีมีนก็ได้ด้วยเมื่อมีรายได้มากรายจ่ายก็มากตามไปด้วยนะคะชาวลัคนาราศีมีนก็ในช่วงจังหวะของเดือนมกราคมนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ สำหรับเรื่องของการเงินนั้นดาวอังคารซึ่งเป็นภพกระดุมพระ ได้เดินถอยหลังตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบหกมกราคมนะคะอยู่ในราศีพฤษภได้ตำแหน่งประเกษตรแล้วก็ราชาโชคด้วยไปอยู่ในราศีพฤกษ์ในเรือนศาสตร์ช้าการติดต่อสื่อสาร ทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศก็อาจจะมีการที่ไม่ค่อยมั่นคงไม่ค่อยแน่นอนหรืออาจจะมาได้แบบไม่ตันตั้งเนื้อตั้งตัวก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะเพราะว่าช่วงจังหวะนี้ดาวมฤตยูก็คงอาศัยอยู่ในราศีเมษในเรือนกระดุมพระแต่ก็ถอยหลังจนถึงวันที่สิบแปดมกราคมเช่นกันนะคะ ดาวมฤตยูเมื่อ เดินปกติตั้งแต่หลังจากวันที่สิบแปดเป็นต้นไปจนถึงประมาณวันที่แปดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกในเรือนกระดุมพระ ก็จะก่อเกิดเรื่องของความพลิกโผพลิกผันในเรื่องของการเงินก็ได้ด้วยเช่นกันอาจจะมีรายจ่ายมากด้วยหรืออาจจะได้รับมรดกหรืออาจจะเป็นการพลิกโผพลิกผันในเรื่องของการเงินแล้วก็เดี๋ยวพอวันที่แปดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเป็นต้นไปก็จะย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภในเรือนสัจชะการติดต่อสื่อสารการเจรจาการพูดคุยในโลกของโซเชียลมีเดียโลกของทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศเพราะว่าเล็งอยู่กับภพสุภะนะคะ ส่วนเรื่องของโชคลาภหรือลาภผลนั้นดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นภพลาภะนะคะตอนนี้เป็นเกษตราธิบดีอยู่ในราศีมังกรแล้วก็อยู่จนถึงวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกจะย้ายเข้าสู่ภพราศีกุมในภพวินาศนะตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเป็นต้นไปสองปีครึ่งนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของลาภผลในช่วงจังหวัดเดือนธันวาคมเดือนมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนั้นก็จะมีความมั่นคงเกิดขึ้นมีลาภผลมากมายแต่อย่างไรก็ตามนะคะเมื่อได้มาแล้วก็อาจจะต้องรีบทำบุญทำทานก็ได้ด้วยเพราะว่ามีดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นภพศาสตร์ชาและมรณะเข้ามาอยู่ในเรือนของราศีมังกรมาอยู่ร่วมเรือนกับดาวพระเสาร์ซึ่งดาวพระศุกร์นั้นก็คือภพมรณะและก็ศาสตร์ชะอาจจะได้ลาภผลมาจากเรื่องของมรดกอาจจะได้รับผลมาจากเรื่องของความทุกข์ลาภอะไรพวกนี้ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นในช่วงของเดือนธันวาคมนี้ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบห้าหรืออาจจะถึงวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมเอ่อมกราคมเลยก็ได้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวลาภะก็ก็เข้าสู่วินาศนะในวันที่ยี่สิบห้ามกราคมเป็นต้นไปนะคะก็หมั่นทำบุญทำทานสะสมบุญบารมีสวดมนต์ไหว้พระนั่งปฏิบัติธรรมแผ่บุญกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรหรืออาจจะบริจาคสมทบมูลนิธิต่างๆไถ่ชีวิตโคกระบือซื้อปลาหน้าเขียงไปปล่อยหรือว่าอาจจะสมทบทุนให้กับโรงพยาบาลสงฆ์ผู้ป่วยอาพาธ ลงศพผู้ไร้ญาติขาดมิตรอะไรพวกนี้นะคะก็จะเป็นการผ่อนคลายหรือบรรเทาเบาบางหรือลดทอนในเรื่องของความเจ็บป่วยในเรื่องของความเสียหายในเรื่องของสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายจะไม่ก่อเกิดและก็อาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้สำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะคะในเรื่องของทุกขลาภแล้วต่อไปนะคะในเรื่องของเอ่อสุขภาพนั้นดาวพระศุกร์ก็เป็นเรือนมรณะเช่นกันนะคะก็ย้ายเข้าสู่ราศีมังกรในภพลาภะมาตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมจนถึงวันที่ยี่สิบห้ามกราคมเพราะฉะนั้นก็ให้ระมัดระวังนิดนึงอาจจะมีลักษณะเป็นก้อนๆก้อนเนื้อก้อนชีสก้อนอะไรก็ตามแต่นะคะลาภะ หมายถึงเป็นก้อนๆนะคะไปเช็คสุขภาพบ้างอาจจะมีลักษณะเป็นความเจ็บป่วยลักษณะแบบนั้นหรืออาจจะได้โชคลาภมาในเรื่องของมรดกก็ได้ด้วยแต่เป็นลักษณะคล้ายๆทุกขลาภเมื่อมีความ สูญเสียเมื่อมีความสูญสิ้นเมื่อมีความเสียใจได้รับผลมาก็เรียกว่าทุกขลาภก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะอย่างที่แม่หมอกล่าวไปข้างต้นนะคะแต่อย่างไรก็ตามดาวพระศุกร์กับดาวพระเสาร์เป็นดาวคู่เส้นศัตรูกันก็อาจจะมีปัญหาอุปสรรคในเรื่องของลาภผลในเรื่องของความเจ็บป่วยในเรื่องของมรดกก็ได้ด้วยเช่นกันแล้วก็วันที่ยี่สิบห้า มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนั้นดาวพระเกตุก็จะเข้ามาสู่เรือนราศีตุลซึ่งมีดาวพระศุกร์เป็นเจ้าของเรือนมรณะนะคะก็มากระตุ้นในในเรื่องของความเจ็บป่วยอาจจะมากขึ้นหรืออาจจะเป็นเรื่องของการเดินทางมากขึ้นหรืออาจจะได้รับมรดกก็ได้ด้วยเช่นกันก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมีนจงประสบแต่ความโชคดีมีโชคลาภมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตนะคะส่วนเรื่องของความรักนั้นสำหรับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วคนที่มีความรักอยู่แล้วดาวปัตตานีคู่ครองคนรักก็คือดาวพระพุธซึ่งช่วงจังหวะนี้ดาวพระพุธก็เดินไม่ค่อยปกติเท่าไหร่นะคะดาวพระพุธนั้นเป็นดาวที่เดินวิปริตมากกว่าทุกดาวเลยนะคะในช่วงของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาในปี สองพันห้าร้อยสิบหก ก็ยังคงเดินวิปริตเหมือนเดิมนะคะนับตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่แปดมกราคมนั้นดาวพระพุธก็ จะมีการพักอยู่ในราศีธนูซึ่งเป็นเรือนของกัมมะก็อาจจะเป็นไปลักษณะที่ว่าคู่ครองคนรักปัตตานีก็ช่วยกันทำมาหากินทำงานอะไรพวกนี้นะคะแล้วก็เป็นช่วงจังหวะที่วันที่เก้าถึงวันที่สิบหกมกราคมนั้นก็จะมีการมนหมายถึงว่านิ่งอยู่กับที่ย่ำอยู่กับที่เคลื่อนที่ช้าๆอยู่ในราศีธนูเช่นกันก็อาจจะเป็นไปได้ที่ว่าคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนั้นอาจจะไม่ได้ค่อยสนใจในเรื่องของความรักกันสักเท่าไหร่มัวแต่ทำมาหากินทำงานหาเงินกันนะคะแล้วหลังจากนั้นก็จะเดินปกติแล้วนะคะก็จะมีความสุขเกิดขึ้น ในเรื่องของครอบครัวสำหรับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วก็ยังคงอยู่ในราศีธนูในเรือนกัมมะถึงแม้จะทำงานก็ยังมีความเอาใจใส่กันบ้างหลังจากวันที่สิบหกมกราคมเป็นต้นไปนะคะสำหรับคนที่ยังไม่พบเจอใครยังไม่พบรักนะคะในช่วงของเดือนมกราคมนั้นดาวพระจันทร์ซึ่งเป็น ภพปุตตะนะคะสองวันครึ่งก็เดินในหนึ่งราศีในหนึ่งเดือนมกราคมนั้นก็เดินทุกครบทุกราศีเลยนะคะก็อยู่ที่ว่าดาวพระจันทร์นั้นจะเดินเข้าสู่ภพไหนนะคะถ้าภพอริหรือวินาศนะหรือมรณะก็ให้ระมัดระวังเรื่องของการมีปัญหาเรื่องของความเจ็บป่วยเรื่องของการเดินทางเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งแล้วก็ถ้าอยู่ร่วมเรือนกับดาวที่มันเป็นคู่ศัตรูกันก็ระมัดระวังแต่อย่างไรก็ตามนะคะดาวปุตตะนั้นก็เล็งอยู่กับดาวลาภะเป็นราศีมังกรนะคะก็อาจจะเจอคนที่มีลักษณะความร่ำรวยคนที่มีเงินมีทองเข้ามาสู่ชีวิตในครอบครัวก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมีนทุกท่านมีแต่ความโชคดีมีแต่ความสดใสมีแต่ความสุขมีแต่ความสมหวังในความรักการดูของแม่หมอนั้นเป็นการดูแบบภาพรวมเท่านั้นไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับบุคคลใดบุคคลหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงหรืออาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างต้องดูดวงดาวพื้นดวงเดิมของแต่ละคนประกอบด้วยใครสนใจจะดูดวงส่วนตัวมีคำอธิบายใต้คลิปหรือจะแอดไลน์เบอร์โทรไลน์ ไอ ดี ที่ให้ไว้ตามหน้าจอนี้สำหรับวันนี้แม่หมอก็ขอจบเพียงแค่นี้